วันนี้พามาลุยสวนน้อยหน่าที่ บ้านปลูกไว้ค่ะ อันนี้เป็นน้อยหน่าพันครั่ง นะคะ น้อยหน่าพันครั่ง เป็นพันหนังอะค่ะ แล้วปลูก กี่ปีได้ผลผลิตก็ปลูกประมาณ ถ้าปลูกได้น้ำได้อะไรก็ประมาณ1 ปี 1 ปีก็มีผลผลิต 2-3 ลูกแล้วค่ะ 2-3 ลูก แล้วก็ ปลูกไประยะประมาณ3 ปีถึง4 ปีถึงจะได้แต่งกิ่ง อันนี้ ต้นนี้ปลูกได้ประมาณ3 ปีกว่าแล้วค่ะ อันนี้เขาเรียกพันธุ์คางคกสีทองค่ะ เด็ดมาเลย มาเบิ่งดู เวลาเด็ดสีขาวเนี่ยให้ตามัน ห่างออกมาเห็นเป็นร่องขาวๆอย่างเงี้ย เวลา พันข้างสีม่วงก็จะให้มันตาเป็นสีชมพูอย่างนี้ค่ะ นี่ค่ะ ร่องเป็นสีชมพูอย่างเงี้ย เด็ดเลย นี่ค่ะ สวยงาม อุ้ยอันนี้อย่างสวยเลยว่ะ เนี่ยโอ้ย เก็บเลย ก็ เป็นผลไม้ที่แบบว่า มันจะสุกเร็วนะคะ อร่อยหวานหอมค่ะ สีม่วง พันคลั่ง ที่ฉันเพาะปลูกอยู่นี่ ที่อยู่เนี่ยจังหวัดพิษณุโลกนะคะ อำเภอวังทอง จังหวัดพิษณุโลก เป็นเกษตรผสมผสานค่ะที่ทำอยู่ ปัจจุบันนี้ ทำอยู่กับครัวเรือนที่พิษณุโลกค่ะ
ไหม
เอามาเนี่ยนะสีชมพูสวยอันเนี้ย โอ้โหเยอะแยะเลย กับ ปลูกทุกสิ่งทุกอย่างค่ะ แต่ว่าวันนี้พามาลุยสวนที่ เป็นสวนน้อยหน่า คนเราอย่าอยู่นิ่งอย่าหยุดนิ่งค่ะ คนนิ่งคือคนที่ตายไปแล้ว เท่านั้นแม่บอกไว้ ถ้าเราไม่หมั่นมาดูประจำก็จะอย่างนี้ค่ะ นกเอาไปรับประทานค่ะ นกเอาไปรับประทาน เหลือแต่ซากให้เห็นค่ะ อันนี้คือยังไม่สุก ยังไม่ได้ที่ค่ะ อันนี้พอได้ที่แล้ว นี่ค่ะ น้อยหน่าสีม่วง สวยงาม การเป็นเกษตรกรก็ต้องใช้ความอดทนนะคะ
โอเคเนาะ
ปีหนึ่งก็จะได้เก็บผลผลิตเพียงครั้งเดียว แต่ว่าก็จะได้เก็บหลายครั้ง หมายถึงว่าปีหนึ่งเป็นหน หนหนึ่งผลผลิต แต่เก็บหลายรอบอะค่ะ ทุกอย่างทุกอาชีพแหละต้องใช้ความ อดทนหมดอะค่ะ อดทนหมดทุกอย่างเลย เนาะ นี่ค่ะ อันนี้พันตาไปได้ยังไงวะ หน่วยนี่ไหมหน่วยบางไงนึง
ส่วนนี้กำลังแตก
หน่วยไงเนี่ย จนฝนอีกครั้งนึงก็แตกแล้วนะ ขอบคุณที่กดไลค์ขอบคุณที่ติดตามนะคะ คลิปหน้าจะไปลุยที่ไหน ก็ขอให้ติดตามแล้วนะคะ บ๊ายบาย